สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ชูชั่นขอเสนอการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลไทยลีกครับ matchday ที่1นะครับดูกันต่อเนื่องตั้งแต่ศุกร์เสาร์ เดินทางมาถึงเกมวันอาทิตย์นะครับจากสนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาครับนครราชสีมามาสด้าเล่นกับเมืองทองนะครับในส่วนการบรรยายคุณผู้ชมอยู่กับคุณประวีณพุทธสุรโรจน์และกระผมธีริศบัตรทองสาครับ เกมเริ่มครับจาก สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับนครราชสีมามาสด้าเล่นกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ชุดเก่งของเจ้าถิ่นชุดสีส้มนะครับ บอลของเจ้าถิ่นนะครับย้อนหลังกลับมาที่ธนชัยหนูราชเอาเปิดมาไม่ดีนะครับเมืองทองดักได้ จังหวะของปรเมศอาจวิไล เจ้าของหมายเลข10คนใหม่ของเมืองทองนะครับดูทางซ้ายของอลิซิโซโก้เปิดโค้งเข้ากลางครับโดนดักทิ้งมาได้แล้วตั้งป๊อปได้ซัดด้วยซ้ายครับโอ้โห มา โอ้โหจังหวะใส่ด้วยซ้ายของคณะคำยกนะครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบ
อะไรก็เมืองทองจากบอลทางซ้ายที่ซิโซโก้เปิดมาแต่จังหวะสกัดมาเนี่ยมาเข้าทางของคณะพอดีนะครับ
ดูลูกเตะมุมของเมืองทองครับบอลโค้งวางมาเสาอะไรครับโขกเอาได้โขกอีกทีนึงเคลียร์บนเส้นครับโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายนี่น่าจะเป็นปรเมศนะครับ
บอลที่เปิดจากเตะมุมแล้วซิโซโก้หม่งมาเข้าทางของปรเมศนะครับ
บูเซียไม่รู้ครับว่ารับได้สวนแล้วครับดูจังหวะกระชากขึ้นมาโอกาสของทางโคราชนะครับมากัน3คนครับ เลือกอย่างไรเลือกก้มหน้าใส่เองแล้วครับโอ้โห สยามแยบครับโอ้โหไม่จ่ายครับกดตูมเดียวหายโคราชออกนำ 1-0 ครับ
โอ้โหลากมาร่วมครึ่งสนามแล้วครับแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาดเลยครับสำหรับสยามยับแล้วครับทีมของโค้ชโจครับเนี่ยจากบอลที่เมืองทองพยายามจะเล่นนะครับแล้วไม่รู้กันนะครับจังหวะให้ของปรเมศและเนี่ยสยามยับ ควบมาตั้งแต่ในแดนตัวเองครับโฉบหนีมาได้จริงๆเนี่ยมีเพื่อนวิ่งทำทางแต่สุดท้ายแต่งขวาแล้วซัดเสาแรกเลยครับ โอ้โหคือส่วนหนึ่งเนี่ย ฝั่งของแนวรับเมืองทองรวมถึงกิติพงศ์ก็คงไปพะวงว่า สยามยับอาจจะจ่ายครับก็ต้องให้เครดิตคนขยับทั้งเดนนิสทั้งเดวินสันด้วยครับ
จักรพันธ์เห็นตัวขยับแล้วครับเปิดมาเกี่ยวได้เกี่ยวแล้วไหลแถว2แล้วปรเมศยิงติดโอ้โหไม่ได้ขาคณะกระแทกคืนอีกทีหนึ่งด้านไกลไอ้โขกมันโหนเกินไปหน่อยครับโอ้โห จังหวะเกือบตีเสมอได้ของเมืองทองโดยปรเมศอาจวิไลโดนเคลียร์นะครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับจากบอลที่จักรพันธ์ตักมาถึงในกรอบเขตโทษจับบอลแรกดีมากแล้วพลิกคืนมาให้นะครับยิงเนี่ยปรเมศแต่ว่าไปโดนบล็อกเต็มๆแล้วพอคณะยกไปทางเสาไกลในเฟลิซิโอบราวก็หม่งได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ ต้องชมจังหวะการปาดกลับมาของคณะด้วยนะครับ
ดูบอลของเมืองทองครับเปิดโค้งมาซิโซโก้โขกย้อนปลายมือครับโอ้โห ธนชัยหนูราชบินปัดทิ้งออกไปได้
จากบอลครอสมาของทิสซองโดนะครับแล้วซิโซโก้ครับจะหม่งไปทางเสาไกลแต่ว่า
เมืองทองครองบอลต่อเอาแล้วบอลทะลักมาถึง3ตัวบนของทางโคราชแล้วเป็น4แล้วครับเกรกกดมาแล้วครับให้มาที่เครกฮูล่าเครกฮูล่าแต่งบอลแรกไม่แต่งแล้วซัดโรยไม่ตรงกรอบครับโอ้โหบอลมันไหลมาเป็นใจพอดีเลยครับใส่ลูกนี้หลุดกรอบ
ครั้งนะครับจากในแดนตัวเองที่เดวิสันนี่ควบมานะครับและเนี่ยวิ่งมาแต่ไกลเลยครับแต่พอเห็นจักรพันธ์เข้ามาบีบเร็วก็เลยต้องเร่งยิง
ทริสตองครับ เปิดโค้งมาแล้วบอลตกแปะลงติดเซฟโอ้โหไม่ได้ครับอับบอสโอ้ธนชัยเซฟอีกแล้ว
เรื่อยเลยนะครับเดี๋ยวดูจังหวะก่อนหน้านี้ครับ บอลที่เปิดมาทางเสาแรกแล้วมีร่วงลงไปนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันหลุดมาถึงอับบอสทางเสาไกลครับโอ้แต่ว่าธนชัยครับ
เอาละครับดูปรเมศอาวิไลปรเมศให้ที่ว่างเอาละครับโอกาสเมืองทองขาคณะซัดเลยครับ3เซฟใหญ่ๆครับโอ้ธนชัยหนูราชครับ
เจ้าบ้านอีกครั้งจากบอลที่ปรเมศเนี่ยแทงทะลุมาให้นะครับเข้าเหลี่ยมซ้ายเนี่ยยิงตามน้ำเลยครับโอ้จะเสียบ
แล้วก็จบ 45 นาทีแรกนะครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาครับนครราชสีมามาสด้าอับบอสโขกโต้ใหม่ทีหนึ่งเมืองทองคลองบอลต่อปรเมศให้ จิมออกเอาเล่นได้ด้วยครับปรเมศกระชากเข้ามาปรเมศอาจวิไลกระชากเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห 1-1 นาที 50 นะครับตีเสมอกับเมืองทองได้สำเร็จ
ก็ถือว่าสุดสวยไม่แพ้กับประตูของสยามยับเลยนะครับต้องชมความสามารถเฉพาะตัวของปรเมศอาจวิไลเลยครับเนี่ยเดี๋ยวดูอีกครั้งนึงจากบอลที่บอสโขกสกัดมาเข้าทางเขาครับแตะอ้อมตัวเราพบมาได้ครับแล้วจี้มาถึงในกรอบเขตโทษก่อนที่จะล็อกเข้าขวาและยิงเร็วเลยครับ โอ้แนวรับของโคราชเอาไม่อยู่ครับแตะหนีนิกอันเซลครับแล้วก็ยิงเสียบเสาไกลเลยนะครับเช็ดทาง เสามุมในเข้าไปนะ คืออันเซลก็ไม่กล้า
สุภวิทย์คืนหลังกลับมาสมเกียรติเปิดโด่งมาด้านไกลเกรกไม่ได้ครับเจอเสยทิ้งมาก่อนโดยทิสซองเกรกทีหนึ่งแบ็กซ้ายมีเติมแล้วดึงหลอกให้เกรกแล้วปั่นจะเอาเสา โอ้ยรับหลุดครับกิติพงษ์ภูแถวเชือก โอ้ย 2-1 ครับโคราชขึ้นนำ
โอ้โหไปมอบโชคให้กับโคราชเฉยเลยครับสำหรับกิติพงษ์ภูแถวเชือกดูกันอีกทีหนึ่งครับจากบอลที่เปิดข้ามมาเนี่ยทริสซองเนี่ยหม่งทำลายจังหวะมาถึงเกรกฮูล่า มีตัววิ่ง overlap เสริมมาแต่ว่าเลือกจบเองนะครับโอ้โหกลายเป็นว่ากิติพงษ์เนี่ย ไปพลาดนะครับจะรับเข้าซองครับโอ้แล้วบอลปลิ้นครับเนี่ยจะรับเข้าซองแต่ปลิ้น
ริสตองโดริสตองเอายังมาได้แล้วเดนิสฟูจ้าถึงบอลเดนิสฟูจ้าก้มหน้ายัดลูกนี้เจอเซฟโอ้โห น่าจะ5เซฟใหญ่ครับของธนชัยหนูราชครับอุตปบเต็มมือเลยครับ
จากบอลที่มาจากที่ซองโดนะครับหลุดไปถึงในกรอบเขตโทษและยิงยัดเลยแต่ธนชัย
จักรพันธ์ยัดมากุลเชษฐ์ป้ายเร็วแล้วดูตรงนี้โอกาสของเมืองทองได้ยิงขวาไว้ไม่ได้ครับโอ้โหจังหวะที่ใส่ของคณะคำยกบอลหลุดกรอบ
โอ้จากบอลตรงกลางสนามแล้วเล่นกันจังหวะเดียวตรงนี้3คนสวยมากครับโอ้เหลือแค่จังหวะจบแค่นั้นเองครับ
คริสตองโดเปิดมาเสาแรกเอาโคกเช็ดบอลแฉลบโอ้โหไม่ได้ครับ มาเด้งเข้ามาปากประตูเนี่ยเมืองทองได้เปิดเตะมุมอีกรอบหนึ่งนะครับ เตะมุมเยอะมากครับเมืองทอง
10 ครั้งไปแล้ว
ครับ ทริสตองโดเปิดโค้งมาซิโซโก้โขกไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้ได้ขึ้นลูกนี้
โอ้โหในวันนี้ก็ได้โขกนี่ 2-3 ครั้งแล้วครับซีโซโก้ มีสุภวิทย์ที่ตามติดเขาอยู่นะครับแต่มงโหนแล้วก็หลุดกรอบไปอย่างน่า
เอาครับดูทริสตองโดเปิดมา ดูวงสกอร์ได้ซัดลูกนี้เอ้าแล้วตัวซ้ำไม่ได้ครับโอ้โห
สองไกลของวงศกรนะครับ จากบอลที่มงสกัดมาจากณัฐพงศ์ครับแต่ง2จังหวะแล้วซัดจากนอกกรอบบอลมีกระชอกแต่ดีว่าไม่ห่างตัวนะครับ
ตรงกลางของโคราชเก็บได้ แล้ว พาเข้ามุมพาเข้าริมเส้นครับ <laughs> ยิงเล่นยิงเสียงเชียร์ยิ่งดังครับของเจ้าถิ่นแล้วก็จบเกมครับโอ้โห3 แต้ม ของนครราชสีมามาสด้าครับเอาชนะเมืองทองได้ 2-1